ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีทุกคนนะครับพบกับเรือสำเภาโชคลาภนะวันนี้กลับมา ดูการต่อเรือสำเภาจีนนะครับกับเรือสำเภาจีนโหเสี้ยนนะครับ หลังจากที่เราติด ใบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็คือการดึงนะครับดึงก้านใบนะ ดึงก้านใบตรงนี้นะครับเพื่อที่จะนะครับเวลารับลมนะก็คือจะใส่ทั่งนะใส่ทั่งตรงนี้นะครับ เนี่ยเรายกให้ดูนะนี่ปุ๊บโอ้โหหลุด นี่เห็นไหมครับ นะ เดี๋ยวนะเดี๋ยว แป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงลื่นเมื่อกี้ลื่น หล่อลื่นหล่อลื่น ล็อกนะ นี่นะครับเนี่ยนะ ตัวทั่งนะตัวทั่งตัวนี้ ตัวทั่งตัวนี้นะครับ ก็จะมีหน้าที่เป็นตัวที่ เขาเรียกว่าอะไร ดึงใบนะครับดึงใบให้ปรับ ใบไปในส่วนของซ้ายขวานะครับนะ นี่ก็คือฝั่งซ้ายเรือนะครับฝั่งนี้ก็คือฝั่งขวาเรือนะครับนะคือจะปรับ เอียงซ้ายเอียงขวาให้ได้รับกับแรงลมนั่นเองนะครับนะก็คือจะใส่ทั่งแล้วก็จะมีเม็ดรอกนะเป็นตัวบังคับ ก้านใบนะก้านใบด้านหลังนะครับ ทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9นะ9ซี่นะครับนะก็ จะแบ่งออกเป็น4 4นะครับก็คือ2คู่นั่นเองนะ ทีนี้ เวลาใส่เม็ดรอกก็ ต้องเจาะรูนะต้องเจาะรูให้เขา เป็นรูใหญ่ๆก่อนนะครับเดี๋ยวเวลาที่เราหยอด เชือกแล้วเขาจะ เรียกว่าอะไรนะ เราจะ แหย่เชือกไม่ได้นะเราก็ต้องคว้าน รูกันไปก่อนนะครับ อย่างที่บอกไปนะก็จะมีทั้งหมด2อันนะครับอันแรกเนี่ยผมมัดไปแล้วนะครับนะ เนี่ยพอมัดแล้วเราก็มีตุ้งติ้งนะใส่ตรงนี้ เม็ด แรกนะจะอยู่ก้านใบ ล่างสุดนะครับส่วนเม็ดต่อไปเนี่ยนะก็จะอยู่ประมาณตรงกลางก็คือจะอยู่ ในบริเวณ ซี่ที่ 4นะครับนะเนี่ย ก็ประมาณตรงนี้แล้วก็จับ มัดเงื่อนตายนะครับเป็น สองครั้ง ติดกันนะครับ ทีนี้เราก็หยอดกาว ถามว่าไม่หยอดกาวอยู่ไหมอยู่นะครับ แต่ว่าหยอดดีกว่า หยอดแล้วก็สบายใจนะครับ เนี่ยทีนี้งานก็จะออกมาเป็นในลักษณะแบบนี้ นะ <laughs> พอทีนี้ เนี่ยไม่มีแหนบแล้วก็ทำงานยากนะครับเนี่ยก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้ เราก็จะทำการ ดึงเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราจะดึงเลยนะมันจะโยกไปโยกมานะมันจะเลื่อนเขาจะเลื่อนผมจะใช้วิธีการใช้แหนบนะแหนบตัวนี้ล็อกชิ้นงานตัวนี้ไว้นะครับล็อกไม่ให้เชือกเขาเด้งไปเด้งมาทีนี้มาพูดถึง เชือกนะครับเชือก ที่ใช้นะนี่ ผมจะ เป็นระบบแบบนี้เลยนะครับนี่ นะเนี่ย เชือกขึ้น เชือก ดึงเสานะครับดึง เสาจะใช้เส้นใหญ่ แล้วก็ลองลงมานะครับแล้วก็ไล่ลงมาไล่ลงมาไล่ลงมานะก็จะเป็นระดับแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าตรงนี้นะ ผมใช้เบอร์9นะครับ ต่อไปผมก็ต้องใช้เบอร์6นะครับ เป็นตัวดึงนะเนี่ย เชือกก็จะเล็กลงมาหน่อยหนึ่งนะครับ เนี่ย ที่เราก็แทง ตรงรูครับนับนะคู่นะ1 2 3 4นะ ก็ฝั่งละ2นะเดี๋ยวเรามัดคู่นี้ก่อน ถ้าเกิดในกรณีแบบนี้นะครับ ถ้า จะมัดนะให้มัดจากข้างในนะ ให้มัดคู่ในก่อนนะ มัดคู่ในเสร็จแล้วค่อยมามัดคู่นอก นี่ เห็นไหม จะมัดคู่ในก่อน ยอดกาว ครับ คู่ในนะ ทีนี้เราก็มาขยับเป็นคู่นอก นี่ไง ดึงเชือกลงมานะ พอเราได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับตรงนี้จะเหลือ5อันนะตรงนี้จะเหลือ5อัน ก็ ตรงนี้จะเว้นนะครับคู่นี้กับคู่นี้นะ หยอดแล้วนะครับเพราะว่า ปลดไอ้นี่ออกนะ ตัดก่อน เดี๋ยวจะหลง แล้วเวลาพันนะ ดูใกล้ๆกันเลยนะครับ เวลาพันให้สอด เข้าไป ในร่องกลาง นะ แล้วก็พันหนึ่งรอบพันลงนะพันลงแล้วก็เวลาขึ้นก็เข้าช่องกลางเลยนะครับเห็นนะ แล้วก็หยอดกาว นะ นี่ก็อันล่าง พอมาล่างปุ๊บนี่แล้วก็ จับแบบนี้นะแล้วก็มาจัดระเบียบ เชือก ที่เราดึงอยู่เมื่อกี้นี้นะครับให้เขาตึงนะ ตึงเสร็จปุ๊บแล้วก็ เหมือนเดิม สอดลงไปตรงกลางนะครับ แล้วก็พันลง พอจังหวะที่ขึ้นเราก็เอามาตรงกลาง นี่ ตัดทิ้ง งงเอง เสียบรู เสียบเข้าไปตรงกลาง นะ เสียบเข้าไปตรงกลาง พันลง เวลาพันขึ้น พันลงแล้วเวลาพันขึ้นก็เข้าตรงกลาง เวลาเส้น เสร็จแล้วทีนี้นะพอเวลาเส้นสุดท้ายนะครับเราจะต้องดึงดูนะว่า เขาเรียกว่าอะไร ทุกเส้นตึงไหมนะครับตรงเนี้ยสำคัญ เส้นสุดท้าย โอเคนะครับก็ ดึงก้านใบเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะสำหรับดึงก้านใบเรือโหเสี้ยนนะครับ เรือ1 ใน 9ของ กองเรือจักรพรรดิมหาสมบัติของสัมปอกงนะครับ หรือเจิ้งเหอนั่นเองนะครับเป็นกองเรือจักรพรรดิมหาสมบัตินะครับ ก็ ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่รับฟังรับชมมาจนถึงจุดนี้นะครับถ้าท่านใดสนใจที่เรียนเรือสำเภานะหรืออยากจะมีเรือสำเภาเอาไว้เพื่อโชว์เสริมดวงหนุนฮวงจุ้ยนะครับหรือจะมอบเป็นของขวัญของฝากนะก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 063 368 6833 นะครับหรือจะเป็นเบอร์ LINE ID ที่รัดเดินครับ RATTDR นะครับ วันนี้ขอขอบคุณทุกคนมากครับผมสวัสดีครับ